เอ้า พี่เนตร
นะ
มาแต่ไหนนี่
มาแต่เอ่อมาแต่พุ่นละ
มาแต่พูดละ โอ้ พามาดูเจ้าน้องเมษาครับ ตอนนี้อาจารย์โอก็กำลังทำการแสดงล้างครับ
แดดเปรี้ยงเลยแดดร้อนมาก
กำลังล้างเจ้าน้องเมษาครับ นี่ น้องใหม่น้องใหม่
ตัวน้องใหม่นี่มีตัวแยกด้วยนะนะ
ใช่
ติดตัวแยกมาพร้อมนะครับ
มาดูอาจารย์โอล้างรถครับ เนื่องจากยังไม่ได้ล้างนะ ยังทำเจ้ารถน้ำมันนะครับ นี่ นี่ เสียงนิ่มมากครับ
ก็
ออกมาก็ได้ทำงานเลยครับ
เจดี
เจ้าน้องเมษา
ตรงล่างเป็นแต่ว่าเป็นว่าตัวสูง เอส เค ร้อยยี่ฮะ ส่วนถังน้ำมันนี้ก็ต่อแก๊สน้ำประปา
ผมชอบเสียง
ด้านบนฝาปิด
มาก เสียงนิ่มมากครับ
อ่าตัวสูบมันก็ตรงตัวสูบมันจะ
แบบเนี้ย เติมน้ำมันง่ายเลยถ้าเป็นกระหล่อน ไปถึงกับปาก เถิดปุ๊บก็คว่ำเลย เขาต่อทางน้ำมันสูงนะครับ ที่เติมน้ำมันครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านเสียตินนะครับผม อยู่กับเจ้าน้องเมษาครับ น้องใหม่ครับ
อันนี้น้องเมษา
พามาดูนะ
อันนี้ตั้งชื่อเลยน้องเมษาไหม
อืม
ตั้งชื่อน้องเมษา
น้องเมษาครับ เดี๋ยวเดือนหน้าออกอีกก็น้องอีกชื่ออีกน้องหนึ่งครับ
เดือนหน้าก็ออกตามชื่อ
ใช่
ออกตามชื่อเดือนเลย
ออกตามเดือนครับ
ออกตามชื่อเดือน
ดูแผง control ครับ
เมษามีนาเมษาพฤษภา
โอ้นิ่มมากเลย
ระบบนะตัวดีตัวแยกครับ เอ่อ
ไม่รู้ว่าเสียติ้นขายเท่าไหร่ครับคันนี้ น่าจะปล่อยนะครับ น่าจะปล่อย
ทำสีใหม่ก็สวยแล้วเนี่ย
ใช่ มีลายแยกด้วยครับ นี่ครับอาจารย์โอก็ล้าง สีเดิมๆครับคันนี้ โอ้โห อาจารย์โอล้างเยี่ยมย่องเลย น้อง
ดับไปน้ำ
เยี่ยมมากครับ หลังจากขุดสระหลวงนะครับ เปิดน้ำให้เขาก็ มาจอดล้างครับ เนื่องจากทีมงานก็ไม่ได้วิ่งงานด้วยวันนี้ เมื่อวานนี้ฝนตกถล่มหนักครับ ส่วนเจ้าวาเลนไทน์นั้นน่าจะไปขุดบางท่อนะพี่น้องนะ นี่พาดูรอบๆครับ นี่ครับฝีมืออาจารย์โอเป็นคนล้างครับ ดู นี่ครับมีลายแยกด้วยครับ เจ้ามาร์คทรี ร้อยยี่ครับ
น้ำประปานะ ระดับน้ำประปา
ขับรถดูหน่อยครับ
อ๋อเสียเมฆจะขับรถดูป่ะ
ครับ
เอ้าพี่เหล่ากำลังจะล้างรถไหม
ฮะ ล้างเลยเหรอ
อ่าพี่เหล่าล้างก่อนพี่เหล่า
ล้างเลยเหรอ อ้าว
ไม่ต้องปิด
เอาล้างก่อนล้าง
อู้ปิดแรงแท้
ดังดีเลย
อู้
ตูดังนึกเลย
มาดูพี่เหล่าล้างรถครับ นี่ล้างเช็ดๆถูๆนี่แหละพี่น้อง
ว่าจะลองหน่อยเพราะว่าครับ
เราจะลองหน่อย
ว่าจะเอาคันนี้แหละ
อ๋อเสียมิมมันจะเอาคันนี้ใช่ไหม
ครับถูกแล้วเดียว
อ๋อที่ว่าว่าจะซื้อแมคโครว่าเอาคันนี้เลย
สั่งเขาไว้สี่ห้าใบแล้ว
นี่ครับ
มีกี่กี่ห้าใบแล้ว
สั่งไว้ห้าใบ
สั่งไว้ห้าใบ
ครับสั่งตลอดอันนี้สั่งงวดเขาเพิ่งมา
มาดูพี่เหล่าครับล้างเจ้าน้องเมษา
ครับ
เรียบร้อยครับตัด ที่เรากำลังตัด เป็นกล่องเลย
ร้อนไหมอาจารย์ ร้อนไหม
เนี่ยเนี่ยเครื่องใหม่เนี่ยตัด
ร้อน
เด้าป่ะ
เตมือ
เด็กเด้า
ที่เรา
เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ฝนตกแรงไหมพี่ชู
ก็ลบจนหมดแล้วเริ่มยังมีอยู่
เฮ้ย
ก็ แรงอยู่
ดูมันขึ้นอะไรเป็นไง คิดตั้งนานแล้ว ต้องล้าง
แล้วนอนยังไงพี่เหล่า
แน่นอนบนรถ
อ๋อดีหน่อยมีรถใช่ไหม นี่ครับมาดูพี่เหล่าล้างเจ้าน้องเมษาครับ
เองเองมาซื้อใหม่ ซื้อเก่าเลยซื้อใหม่เลยตัด
ล้างเอี่ยมมา
อะไรผมมา
นี่แหละวันนี้ไม่ได้วิ่งงานก็พี่เหล่าก็ล้างรถครับ ดูครับ นี่ล้างน้องใหม่
ไอ้คลิปนี้ของขึ้น
ไม่ถอยสีดใส่ตัวเลย ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> ถูๆขัดๆอยู่อย่างเงี้ยนะพี่น้องเอี่ยมมอง ไม่แม่นว่าพี่เหล่าล้างรถเสร็จฝนตกซะแล้ว <laughs> นี่ครับ สะอาดแน่นอนครับ นี่แหละ เช็ดเช็ดถูๆอยู่อย่างนี้มาดูพี่เหล่าครับ
บ่ได้
ตีมันพยายาม
รอจานโอไม่ทันแล้ว
ให้มันได้เยอะๆ
ไม่เดี๋ยวมันจุดพีคนะแต่ปั๊ม มันมีจุดพีคเลย
เนี่ย
สักวันหนึ่งเราไปเจอขับปุ๊บเดี๋ยวพี่คุณเองเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยเหรอ
เฮ้ยตั้มไปทอไปโทรโรงพยาบาลค่ะ
อืม
ทีนี้ผมไม่ไหวแล้วผมไปเขาปลายางดีกว่า
อืม
นั่นมือ
ต้องใช้ความอดทน ตัดได้อีกตัด
ตัดละ
เดี๋ยวพี่ปิ๊ก เจ๊กันเลย
ก็โนชีกอ๋อ เอมัน
เอ๊ะมันมันจังหวะบางทีเราไปแป๊บเดียวเลยมันดังคน
มันอืมจังหวะ
ดวงใครดวงมัน
จะดัง
ก็เหมือนไอ้แซมไม่เห็นนะ
อืม
มันอยู่ตามว่าใช่ไหม
อืม
โอนเวียบอรถขับรถไทยอ่ะ
อืม
เป็นล้านกว่าเพจนะล้าน
น้องอุ้ม
หนึ่งจุดสอง
เพจคนดูเยอะเพจ
ล้าน
แชมป์ได้เพจเยอะ
พี่เหล่าเหงื่อแตกแล้ว
ตากแดดเนาะ
สู้ๆพี่เหล่า
แต่ถ้าแต่ถ้าอยาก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 คนดูเยอะ
นมเยอะ
ไม่ไปซื้อไอ้นั่นมากินก่อน
ซื้ออะไร
เอ็มร้อยเอ็มร้อย
โอ้พี่มิม
เดี๋ยวเราจะขับรถโชว์เนี่ย
เออ
มีแรงขับรถ
ไม่มีแรงขับรถ
อืม
พี่ไม่หมดแรงอะ
ไม่จะขับ จะขับน้องใหม่ทีมงานทัวร์โอ้คนดูเยอะนะ
ใช่ไหม โอเคครับ ครับเดี๋ยวครับ
ตามครับตามครับ
เอาครับ คู่ที่หนึ่งครับ
นะ
เริ่มต้นด้วยอาจารย์โอกับพี่มิมครับ
ตรงนี้ทอง แล้วซอยยิกๆ เดี๋ยวขับซูเปอร์เกตก่อน
เอาย้ายแล้วเหรอ
นายแมคโคร
ย้ายแล้วใช่ไหม
จะตามไปส่งไหมล่ะผมจะได้
เสร็จแล้วป่ะ เสร็จยัง
ดูแก่สงสาร
ไม่ว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ๆไม่น่าซูเปอร์เกรด
ได้ตรงได้ พี่โอไปขุดมาแล้ว
ตามดูย้ายมั้ง
โอ้นู่นนะนะ ไปเอาคันนุ่งกลับ
ไปลูกของตาต่อ
จัดชูเด้เธอมาในมือมือเรา เป็นปลาย
นี่ครับ อาจารย์เราก็ล้าง
ทะเลจีนะ ทะเลจีเนาะทะเลคมโมแบบทุ่มทุ่มใหญ่ๆ ทะเลจี
มือมือเจริญ มือตลอดเนาะ
ไอ้นี่ไอ้ที่คันนี้คือชอบ ชอบแค่ที่ไทยเทน้ำมันอย่างเดียวใช่ไหมรถไม่ชอบเลย
ฝากระโปรงอ่ะไม่ธรรมดาเห็นไหมล่ะ
ชอบไอ้ที่เทน้ำมันเหรอ
ระบายระบายลมเลย
เดี๋ยวนี้ชอบมันอะเปรย์
อืม
มาโอนที่จะเก็บ จะเลย
คันนี้แผงแอร์ก็อยู่แบบ
ข้าง
คนละอย่างนะสังเกตดูดี หลายๆคันมันจะอยู่ ระดับ นาน
ถูๆขัดๆครับ
เราจะไปซื้อออกเจนโตเจนโกนงานที่จะโอ้โหออกรถเอง
เอง
เอามองเอามองลืมเลย
ไปเฮ้ย ไปเฮ้ย
เน้นเดือนหน้านี่ก็
อาจารย์เราก็ล้างรถไปครับ น้องใหม่ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ชื่อเอนี่ชื่อเพลง
แต่